ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ 45 นาทีมีเทคนิคประจำค่ำคืนนี้นะครับ โดยเทคนิคในวันนี้เนี่ยที่พวกเราจะมานำเสนอคือเทคนิคในการคัดบอลของแต่ละท่านนะครับ คนที่เข้ารายการวันนี้มีแอดมิน 45 นาทีนะครับ แล้วก็พี่เสือปื๊ดจากช่องสกอร์พารวยครับ แล้วก็พี่หมีภูจากกลุ่ม 45 นาทีของพวกเราครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยวันนี้เป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละท่านเลยนะครับ เป็นการคัดบอลในสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยก่อนอื่นต้องถามก่อนครับว่าพี่หมีภูมีเทคนิคการคัดบอลในสไตล์ของพี่หมีภูอย่างไรครับ
สไตล์การคัดบอลของผมมันจะมีหลาย รูปแบบนะครับ แต่หลักๆเลยคือผมไม่นิยมจับบอลที่ สูงเกินหนึ่งลูก หรือถ้าสูงเกินหนึ่งลูกผมก็จะไปแค่ ลูกควบลูกครึ่งไม่เกินนั้นครับ ถ้าขึ้นไป ลูกครึ่งนี่ผมจะไม่ค่อยจับแล้วเพราะมันเป็นบอลต่อขาดซึ่งผมไม่นิยมไม่ใช่สไตล์ของผมสไตล์ของผมคือเน้นบอลที่ สามารถมีประตูลุ้นประตูได้ทั้งสองฝ่าย เนื่องจากเราเป็นสายสกอร์เราไม่จำเป็นต้อง ไปต่อหรือว่าไปลอง ฉะนั้นใครยิงเราก็ win เราก็ happy หนึ่งเทคนิคที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้ก็คือเทคนิค ที่ผมเรียกว่าป.3 นะครับ ไม่ใช่ประถมศึกษาปีที่3นะครับป.3 ก็คือบอลที่ต่อปป เปิด สูง3ลูกครับ
พี่หมีภูครับพี่หมีภูเนี่ยจากสไตล์ที่พี่หมีภูพูดมาเนี่ยพี่หมีภูเนี่ยน่าจะชอบบอลที่ลุ้นประตูทั้งสองฝั่งถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
บอลที่ลุ้นประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เป็นบอลที่มีแฮนดิแคปอยู่ที่ประมาณไม่เกินหนึ่งลูก ก็จะอยู่ที่ครึ่งควบลูกครึ่งลูกปอปอหรือบางครั้งก็ต่อเสมอถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วเวลาที่พี่หมีภูเนี่ยจับบอลสไตล์ที่บอลสูสีกันอย่างเงี้ยครับ มี เทคนิคอะไรในการดูไหมครับอย่างเช่น ต้องเป็นบอลต่อ ของเจ้าบ้านอย่างเดียวหรือว่า บอลต่อของทีมเยือนด้วยครับ
อ๋อไม่ได้ดูตรงนั้นครับผมได้หมดเลยครับขอให้มันอยู่ในเรท ปปเปิดสูง3ลูกครับ
ไหนพี่หมีภูมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมครับในการที่จะ จับบอลมาวิเคราะห์ในเทคนิคของพี่หมีภูครับ
ก็เทคนิคป.3 นี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเปิดราคาสูงมา 2.75 ไหลมาที่ 3 ลูก แบบนี้น้ำไม่จำเป็นต้องแห้งครับ คือน้ำอาจจะ 0.95 0.98 หรือว่าอาจจะ 1.00 คือน้ำเต็มไปเลยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเปิดมา 3 ลูกอยู่แล้วนะครับ 3 ลูกตั้งแต่แรก แล้วก็ยังคงอยู่ที่ 3 ลูก ก็น้ำก็ไม่ควรที่จะน้อยกว่าฝั่งต่ำ ขยับน้ำขึ้นลงได้เล็กน้อยครับ
หมายความว่าถ้าราคาที่เปิดมาเนี่ยเราหลังจากที่เราดูแฮนดิแคปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นบอลที่อยู่ในหน้าของบอลสูสีต่อกันที่ครึ่งลูกครึ่งควบลูกแต่ไม่เกิน1ลูกเนี่ยแล้วเราก็ไปดูที่ราคาสกอร์สูงเต็มเวลาก็คืออาจจะเริ่มต้นที่ราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็อาจจะไหลไปที่3ลูกได้แต่พี่หมีภูบอกว่า เวลาที่มันไหลขึ้นไปที่3ลูกเนี่ยก็ไม่ได้กังวลว่าน้ำมันจะเยอะเกินไปเพราะว่าโอกาสที่น้ำมันจะแห้งที่ราคา3ลูกที่ไหลมาเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับแล้วลักษณะของบอลแบบนี้ครับมันจะมีประตูอย่างไรบ้างครับ
การเกิดประตูเท่าที่ผมสังเกตและจับตาดูมาสักระยะหนึ่ง โดยที่ผมจับบอลประเภทนี้มาก็คือบอลมันจะไม่ยิงกันเร็วนะครับ จะยิงกันหลายๆครั้งก็ยิงกันนาทีที่30อัพนะครับ อาจจะจบที่1ลูก แต่ก็ยิงได้ราคาครับ
พี่หมีภูกำลังจะบอกว่าบอลในลักษณะแบบนี้ที่เป็นการต่อกันที่ราคาสูสีแล้วก็ น้ำประมาณนี้ครับจะเป็นบอลที่สู้กันอย่าง สูสีนั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ยิงเร็ว และมันก็อาจจะยิงได้ราคาด้วย อย่างเช่นก็อาจจะสู้กันจนถึงนาทีที่30กว่าๆใช่ไหมครับแล้วมันก็ยิงประตูเนี่ยซึ่งเวลาในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ มีนัยยะ <laughs> ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ผมก็สังเกตนะมันก็จะยิงช่วงเวลานั้นบ่อยนะครับบอลลักษณะที่พี่หมีภูจับมาทุกครั้งเนี่ยเวลาที่พี่หมีภูให้ทัศนะในกลุ่ม45นาทีเนี่ยมักจะยิงช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าเวลานาทีทองเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และส่วนใหญ่เนี่ยเทคนิคเนี่ย ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยจะมีประตูเยอะไหมครับ
ในครึ่งเวลาแรก คือส่วนใหญ่จะมีแค่1ประตูครับ น้อยมากๆที่จะมี2ประตู แล้วก็น้อยมากๆที่ยิงเร็วครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่หมีภูได้เก็บสถิติมาเนี่ยครับ การที่จับบอลลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถออกสกอร์สูงเต็มเวลาด้วยไหม
มีโอกาสออกสกอร์สูงได้ด้วยครับ ถ้าเกิดมีการแลกกันทั้งสองฝั่ง เราก็ต้องดูความ แรงจูงใจดูความจำเป็นของเกมนั้นๆด้วยว่า ต่างฝ่ายต่างมีความจำเป็นที่ต้องชนะไหม ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเขาก็จะบุกแลกกันทั้งสองฝ่าย ก็มีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงครับ
ก็สรุปสั้นๆก็คือว่าเทคนิคของพี่หมีภูเนี่ยคือบอลที่ต่อกันที่ราคาสูสีในหน้าของบอลสูสีก็คือตั้งแต่ราคาปอปอครึ่งลูกแต่ไม่เกิน1ลูกเป็นต้นไปนะครับซึ่งราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่เปิดมาเนี่ยก็อาจจะเปิดมาที่3ลูกหรืออาจจะเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3แต่เวลาที่มันไหลไปที่3ลูกเนี่ยพี่หมีภูก็บอกว่าไม่กังวลที่มันจะน้ำจะฝั่งสกอร์สูงจะสูง เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่เวลาที่มันไหลขึ้นไป3ลูกแล้วน้ำจะแห้งบอลลักษณะที่พี่หมีภูจับมาในกลุ่ม 45 นาทีเนี่ยก็มักจะ ทำประตูในช่วงเวลาที่ เป็นเวลานาทีทองของพวกเราอยู่แล้วนะครับก็ทุกๆคนในสมาชิกก็แฮปปี้กันไปนะครับก็ขอบคุณพี่หมีภูนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ ต่อไปครับพี่เสือปื๊ดครับพี่เสือปื๊ดครับวันนี้มีเทคนิคอะไรมาฝากครับในการคัดบอลสไตล์พี่เสือปื๊ดครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมเสือปื๊ดนะครับ ก็เทคนิคของผมนี่ก็จริงๆก็จะพูดถึงเทคนิคก็มีหลายๆเทคนิคนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยที่จะมองเห็นคือ ลักษณะของบอลตะกอเนี่ยครับก็มองถึงบอลที่ ลักษณะราคาที่เหมือนลักษณะสู้กันนะครับเปิดหน้าแรกใส่กันในโอกาสเราต้องการตรงนี้อยู่แล้ว คือลักษณะที่บอลที่มีความพิรุธของเรื่องราคาครับเป็นลักษณะอาจจะเปิดมาเท่านี้ครับ แล้วก็อยู่ๆก็มีการให้ความสำคัญตอนไหลไปนี่เบไปทางหน้าบอลรองแต่ เกี่ยวกับเรื่องการที่ทีมตะกอให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นนี้ครับประมาณนี้ครับ
พี่เสือปื๊ดยกตัวอย่างให้เราดูเป็นในลักษณะของราคาพูได้ไหมครับว่าเวลาที่มันเปิดมา ที่พี่เสือปื๊ดพูดถึงเนี่ยแล้วมันไหลไปเนี่ยลักษณะการไหลของมันเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับผมมันจะลักษณะก็เหมือนกับว่า วันนี้ยกตัวอย่างให้สมมติว่าทีม A เจ้าบ้านเนี่ยนะครับพบกับทีม B นะครับราคาเปิดมาเนี่ยเขาทางด้านของทีม A เนี่ย นะครับเป็นฝ่ายต่อนะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ครึ่งครบลูก นะครับครึ่งครบลูกอะไรประมาณนี้ตอนเปิดเขาก็บอกว่านะครับราคาค่าน้ำของทีม A เนี่ยเขาจ่ายถ้าเกิดจ่าย 0.80 นะครับฝั่งบอลรองจ่าย 1.00 สมมุตินะครับราคาพูก็บอกว่าจ่ายนะครับตอนเปิดเนี่ย ถ้าชนะไปได้ของทีม A ก็จ่าย 1.60 นะครับเสมอกันไปจ่ายนะครับ 3.80 นะครับแล้วก็ถ้าหน้าบอลรองชนะก็ไปจ่าย เอาไปจ่ายถึง 5.00 อะไรเงี้ยซึ่งต่อตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าหนึ่งมันก็ตรงตามเรทถ้าเราดูมีราคาพูเปรียบเทียบตอนเปิดเนี่ยตรงตามเรทเลย นะครับว่าหน้าบอลต่อเนี่ยจะเป็นราคาที่บอกว่าจะเล่นเกมลุกบุกเข้าใส่และสามารถเอาชนะไปได้นี่ครับนี่คือจากราคาเปิดคือแล้วก็พูเสมอในเวลาเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบจากที่เรามี พูเสมอของเราแต่ละเรทราคาแล้วมันก็ตรงตามตำราคือเป็นการสนับสนุนหน้าบอลต่อหรือเรื่องของการที่มีสกอร์นะครับทีนี้การตอนแรกครับตรงนี้เราก็เป็นการสนับสนุนให้ตัวเนี่ยเราจะมองถึงการมี1ประตูแล้วนะครับจากเนี่ยเราการันตีเป็นเทคนิคง่ายๆเป็นการการันตีก่อนละแต่ตอนไหลเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเหมือนไปได้ข้อมูลอะไรมาซึ่งมันอาจ มองผิวเผินแล้วเป็นการไหลลงอย่างเงี้ยมันแปลกๆอย่างนึงไหลลงแต่ผมจะพูดถึงราคาพูนะครับราคาพูราคาเนี่ยไหลลงเหลือครึ่งลูกสมมุตินะครับแล้วราคาครึ่งลูกปุ๊บทีนี้นะครับยัง จ่ายราคาพูสมมติว่าให้ทีม A เนี่ยยังเท่าเดิมเลยครับ 1.60 อะไรประมาณนี้ครับ 1.65 อาจจะขึ้นไปนิดนึงนะครับไม่เกิน 0.05 1.65 นะครับไปจ่ายราคาพูเสมอเพิ่มขึ้นครับ พูเสมอเนี่ยไปเพิ่มขึ้นสมมติว่าตอนแรกเนี่ย 3.80 ปัจจุบันเนี่ยไปจ่าย 4.00 นะครับและทางด้านของหน้าบอลรองเนี่ยเหลือเพียงเท่าไหร่ครับ 4.00 อะไรประมาณนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับคือจากเดิมเนี่ย หน้าของบอลรองเนี่ยคือเขาบอกว่าเสียแน่แล้วตอนเปิดแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาในแคบไหลลงเนี่ยมันเป็นความหมายว่า เขาให้ความสำคัญกับหน้าบอลรองแล้วนี่ซึ่งเราไปดูราคาพูหน้าบอลรองณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกสมมติว่ามันเหลือ 4.50 อันนี้ก็ให้ความสำคัญแล้วแต่ทีนี้ความเป็นจริงอ่ะความจริงลักษณะราคาพูเสมอใช่ไหมครับพูเสมอเนี่ยมันต้องให้ความสำคัญกับการที่จะห่วงในการออกเสมอมากขึ้นโดยการลดลงอ่ะนะครับจากเดิมเนี่ยตอนเปิดเขาบอก 3.80 ปัจจุบันเนี่ยก็สมควรจะอยู่ที่ประมาณลดลงมาสัก 0.20 เหลือ 3.60 อะไรประมาณนี้ครับก็หน้าบอลรองเขามีโอกาสแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะ เกมนี้อาจจะเสมอได้อะไรได้นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะออกสกอร์ไม่ค่อยเยอะอะไรประมาณนี้ครับแต่ทีนี้พูเสมอเนี่ยให้สำคัญการมีสกอร์มากเลยเป็นพุ่งไป4กว่า 4.00 อย่างเงี้ยอย่างนี้มันเป็นการพิรุธบ่งบอกว่าในการให้ความสำคัญกับบอลรองเนี่ยบอลรองเขาก็จะมีประตูด้วยจึงทำให้คู่นี้มีประตูเยอะโอกาสการเสมอมันน้อยอะไรประมาณนี้ครับผมประมาณ
สรุปง่ายๆก็คือว่าพี่เสือปื๊ดเนี่ยเวลาที่คัดบอลเนี่ยก็จะดูที่ราคาเปิดที่
ครับผม
อาจจะบอลต่ออยู่ในเรทที่จะชนะราคาตามตารางของกลุ่มของเรา 45 นาทีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
หลังจากนั้นก็ดูราคาที่มันไหลไปเนี่ยก่อนแข่ง ว่าเราก็จับพิรุธได้ว่าก็คือราคาพูเสมอเต็มเวลา หลังจากที่ราคาแฮนดิแคปอาจจะลดลงแต่ว่าราคาพูเสมอเต็มเวลาที่ควรจะลดลงกลับเพิ่มขึ้นไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ราคาพูของหน้าบอลรองกลับปรับลดลงมาให้ความสำคัญซะอย่างนั้น นั่นหมายความว่า บอลรอง ก็อาจจะมาสู้และก็อาจจะมีประตูถูกต้องไหมครับเพราะว่าเจ้านั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับหน้าเสมอ อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะจริงๆคือมันย้อนแย้งกับกลไกของในเรื่องของราคานะครับลักษณะราคาของไหลลงเนี่ยมันมองถึงบอลรองมีโอกาสที่จะยันเสมอได้เอาให้ความสำคัญผู้เสมอไปเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับผมชอบมากตรงนี้มากเลยครับเทคนิคครับผม
โอเคครับนี่ก็เป็นเทคนิคที่พี่เสือปื๊ดนำมาฝากของเราในวันนี้นะครับการจับพิรุธของราคา ที่เป็นราคาไหล ก่อนแข่งนะครับซึ่งราคาเปิดเนี่ยส่วนมากแล้วทุกๆท่านก็จะยึดถือตามตำราของแอดมิน 45 นาทีในการคัดบอลที่ บอลต่ออยู่ในเรท ที่จะชนะราคาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถการันตีประตูได้จากบอลต่ออยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นเทคนิคส่วนตัวของเสืออิดเองครับก็วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เทคนิคให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันครับเทคนิคของผมก็คือว่า เป็นการหาบอลที่เจ้านั้นให้ความสำคัญกับทั้งสองทีมครับให้ความสำคัญทั้งบอลต่อและบอลรอง แต่แตกต่างกันก็คือว่าให้ความสำคัญกันต่างกรรมต่างวาระครับ ต่างกรรมต่างวาระหมายความว่าจากราคาเปิดที่ตอนเช้าเนี่ยผมคัดบอลมาเนี่ยซึ่งเราก็จะคัดบอลในหน้าของบอลต่อที่อยู่ในเรท ที่จะเอาชนะราคาได้อยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ดูไว้มีคู่ไหนบ้างเราก็ดูไว้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ยใกล้บอลเตะคล้ายๆกับพี่เสือปื๊ดเลยก็คือว่าราคาแฮนดิแคปมีการปรับลดลงครับการปรับลดลงของราคาแฮนดิแคปนั่นหมายความว่าเจ้านั้นให้ความสำคัญกับบอลรองมากยิ่งขึ้นให้ความสำคัญในที่นี้หมายความว่าบอลรองนั้นอาจจะไม่แพ้ราคาเปิดแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยความสำคัญตรงนี้ให้ความสำคัญกับบอลรองก็จริงนะครับแต่เมื่อเรามาดูที่ราคาพูของราคาใหม่ที่ปรับลดลงนะครับราคานั้นยังคงให้ความสำคัญกับบอลต่อผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นราคาบอลต่อเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้บอลต่อ 1.60 ซึ่งเป็นราคาที่อยู่ในเรทที่บอลต่อจะชนะได้ หลังจากนั้นเนี่ยมีการปรับ ราคาแฮนดิแคปลดลงนะครับเวลาผ่านไปเนี่ยเหลือครึ่งลูกซึ่งการปรับลดลงเนี่ยก็เป็นการให้ความสำคัญกับบอลรองอยู่แล้วอันนี้คือข้อที่1นะครับแต่ว่า จุดที่ผมสังเกตก็คือว่าเวลาที่ราคาลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งลูกเนี่ยราคาพูครับราคาพูยังคงอยู่ในเรทอาจจะอยู่ในเรทที่ราคา 1.80 อย่างเงี้ยครับนั่นหมายความว่าราคาที่ไหลลงมาเนี่ยให้ความสำคัญกับบอลรองก็จริงแต่ก็ยังไม่ทิ้งหน้าบอลต่ออยู่ยังคงให้ราคาบอลต่ออยู่ในเรทที่จะสามารถเอาชนะได้ ดังนั้นบอลคู่นี้เป็นการให้ความสำคัญทั้ง2ทีมนั่นหมายความว่าทั้ง2ทีมมีโอกาสที่จะยิงประตูใส่กันได้ครับนี่คือเทคนิคที่เสืออิดนำมาฝากในวันนี้ครับผมต่อไปครับแอดมิน45นาทีครับมีเทคนิคหรือมีอะไรมาฝากกันในวันนี้ครับผม
ได้ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับฟังเทคนิคของ พี่ๆทั้ง3ท่านมาก็ต้องบอกว่าเก่งมากๆนะครับทุกคนก็มีเทคนิค เป็นของตัวเองทั้งหมดในวันนี้ในคลิปนี้หัวข้อนี้ก็คือเป็นการแชร์เทคนิคนะครับผมก็จะแชร์เทคนิคนะครับหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าทุกคนต้องใช้ จากที่เราได้เห็นกันมาเมื่อกี้พี่ๆ3ท่านทั้งหมดได้พูดไป ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของนักเตะที่ลงไปเล่นในสนามเลยไม่มีใครพูดถึงเรื่องของสถิติที่จะมีผลมากมายต่อรูปเกมเลย แต่ทั้ง3ท่านที่พูดมาทั้งหมด นะครับพูดถึงเรื่องราคาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพียงแต่ว่าลักษณะของราคาเป็นแบบไหนเทคนิคของแต่ละคนเป็นอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับการที่แต่ละคนนั้นจะเลือกใช้นะครับคนไหนใช้ได้ผลอย่างไรก็นำมาแชร์กันแล้วก็เป็นเทคนิคที่ดีมากดังนั้นเทคนิคที่ผมจะให้ต่อไปนี้ผมกำลังจะบอกว่า นะการดูบอลให้ดูที่ราคานะครับเทคนิคมีแค่นี้นะครับจบเลย แต่นะครับทีเนี้ยผมอยากจะมาอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับว่าการที่เราจะมีเทคนิคแต่ละอย่างออกมาได้นั้นมันต้องใช้เวลาในการศึกษาพอสมควรกำลังจะบอกว่าการเอาชนะราคานะครับหรือการเอาชนะ ในฟุตบอลเนี่ยให้ได้ประโยชน์มากที่สุดจริงๆแล้วมันจะต้องเกิดนะจากจุดเริ่มต้นก็คือเราจะต้องวินทางความคิดก่อนนะมันคือ mindset นะครับที่เราจะต้องเซตให้มันวินก่อน ถ้าความคิดเรานะครับหรือไอเดียเรามันไม่วินนะยังไงมันก็ไม่วิน วันนี้เสืออิดนะครับเสือปื๊ดแล้วก็พี่หมีภูนะครับได้นำเทคนิคมาแชร์ให้พวกเรานะครับได้ฟังกันว่าแต่ละท่านมีเทคนิคอย่างไร นั่นคือ mindset นะของแต่ละท่านนะซึ่ง mindset ของเขานั้นเป็น mindset ที่วินแล้ว เมื่อนำมาใช้นะปรากฏว่าก็วินอีกนะเพราะฉะนั้นนี่คือการวินทางความคิดนะเมื่อวินทางความคิดที่เหลือก็นำมาพิสูจน์นะพิสูจน์ว่ามันจะสามารถวินได้จริงหรือไม่นะมันขาดตกบกพร่องอย่างไรแล้วก็ใช้การพัฒนาเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องออกไป ดังนั้นหลายคนนะที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับหรือหลายคนที่ติดตามที่เป็นอยู่ยังไม่ได้เกิดนะครับmindset แบบนี้ครับยังไม่มีการวินทางความคิดแบบนี้นะคิดเพียงแต่ว่านะครับให้อะไรมาก็เอาอันนั้นนะครับหรือเห็นอะไรมาก็เอาแบบนั้นเชื่อในสิ่งที่เห็นนะซึ่งบางคนนะครับนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะครับเอาเทคนิคของเซอิดไปใช้แต่มันไม่ประสบความสำเร็จ ใช้แบบเซอิดเลยเป๊ะๆไม่ประสบความสำเร็จ ใช้แบบเสือปื๊ดเลยเป๊ะๆไม่ประสบความสำเร็จใช้แบบพี่หมีภูเลยเป๊ะๆไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงใช้แบบผมเลยเป๊ะๆก็ไม่ประสบความสำเร็จถ้าถามว่ามีไหมต้องบอกว่ามีเยอะนะครับมีเยอะแน่นอนนะครับสาเหตุเป็นแบบนี้ครับว่าแต่เพราะว่าเขายังไม่ได้เกิด mindset นะที่จะวินทางความคิดได้ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะในการใช้เทคนิคนะต้องบอกว่าเทคนิคที่ใช้นั้นเป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อที่จะให้ฟุตบอลนั้นมีประตูตามที่พวกเราต้องการตามที่พวกเราคาดหวัง ดังนั้นการที่พวกเราคาดหวังตามที่พวกเราต้องการนั้นต้องการแบบไหนคาดหวังแบบไหนไม่เหมือนกัน ในเทคนิคของพวกเราเราคาดหวังการมีแค่2ประตู แต่สำหรับคนที่นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้อาจจะคาดหวังการมี4ประตูดังนั้นความคิดเหล่านี้ไม่วินนะครับนะไม่ใช่ความคิดที่วินนะการนำเทคนิคเดียวกันไปใช้จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะเพราะว่าไม่ได้เกิด mindset เดียวกันนะไม่ได้วินทางความคิดเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันหากมีใครก็แล้วแต่นะเดินเข้ามาแล้วบอกว่าจะใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะโดยการใช้ลักษณะทางความคิดแบบเดียวกันคือต้องการประตูตามแบบแผนทั้งหมด เขาก็นำไปใช้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งนะครับในการที่นำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้แล้วอาจจะไม่ได้เกิดผลที่ดีนะเพราะว่าตัวเองนั้นยังไม่มี mindset ที่ดียังไม่ได้เกิดการชนะทางความคิดนะครับเช่นการรอเวลาเป็นต้น นะหลายคนย้อนแย้งกับตัวเองว่าทำไมถึงจะต้องรอเวลานะเวลามันมีความสำคัญยังไงถ้าบอลมันคัดมาแล้วว่ามันจะยิงยังไงมันก็ต้องยิงแล้วจะไปเสียเวลารอทำไมนะประเด็นเนี้ยผมจะบอกก่อนว่าอันดับแรกเลยก็คือว่าอยากจะพูดให้ฟังครับว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญครับหลายคนก็คงทราบอยู่แล้วว่าไม่มีใครที่จะสามารถซื้อเวลาได้ถูกไหมนะครับ ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหนนะครับก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้แต่ก็ไม่รู้จะไปซื้อทำไมนะครับต่อให้ผมมีมากมายผมก็ไม่ซื้อเมื่อวานกลับมาแน่นะครับเปลืองเงินนะครับแต่ทีนี้จะบอกว่าเวลาในการเล่นเนี่ยของพวกเราเนี่ยเราใช้เวลา10นาที มันสามารถที่จะลดความเสี่ยงให้พวกเราได้เป็นอย่างดี สมมุติว่าบอล ที่มีราคาในสกอร์สูงครึ่งแรกลูกควบลูกครึ่งเนี่ย ตามกลไกของราคาถ้าเกิดราคาทั้งหมดอยู่ตามเรททั้งหมดนะครับไม่เกินเรทมาตามมาตรฐาน จะใช้เวลาไม่เกิน10นาทีครับเต็มที่12นาทีราคา1ลูกน้ำสวยจะมาแน่นอน มาแน่ๆมาแน่นอนผมเคยพูดเรื่องแบบนี้หลายครั้งมากในกลุ่ม ว่าเราเนี่ยใช้เวลา10นาทีเนี่ยทำอะไรไปบ้างใน1วันใช้ทำอะไรได้บ้างใช้กินก๋วยเตี๋ยวหมดไหมชามหนึ่ง10นาทีนะใช้กินมาม่าหมดไหมต้มน้ำร้อนเดือดหรือยังอะไรต่างๆเหล่านี้สุดท้ายแล้วปรากฏว่า10นาทีมันเป็นเวลาที่มันสั้นมาก มันน้อยมากแต่เชื่อหรือไม่ว่าเวลาสั้นๆเหล่านี้ เป็นช่วงเวลาที่จะสามารถพลิกชีวิตของเราได้เลยเหมือนกันนะครับ และการที่เรารอเวลาเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mindset สำคัญนะครับที่เราจะต้องเซตให้ได้ นะเรามีเทคนิคที่ดีแล้วแต่เรายังไม่มีวิธีการที่ดีต่อให้มีเทคนิคที่ดีขนาดไหน ในวิธีการนั้นก็ไม่สามารถเอาชนะได้อยู่ดี แต่หากเรามีเทคนิคที่ดีพร้อมกับมี mindset ที่ดีมีวิธีการในการเอาชนะได้ดีถ้าเกิดเรามีลักษณะทางความคิดแบบนี้ทั้งหมดนำมารวมกันเราก็จะมีผลประกอบการที่ดีเราก็จะมีผลงานที่ดีดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกตอนนี้ก็คือว่าอยากให้ทุกคนที่รับฟังเทคนิคตรงนี้อยู่นะครับรับรู้ไว้ว่าเทคนิคในฟุตบอลมีเยอะแยะมากมายมีเป็นร้อยๆนะครับแต่ซึ่งพูดกันวันนี้ก็ไม่หมดแต่ที่นำมาพูดกันวันนี้คือเทคนิคนะที่มันสามารถพิสูจน์ได้จริงใช้งานได้จริงและหลายๆท่านก็กำลังใช้งานอยู่ถ้าเกิดเรายังไม่ชนะตั้งแต่ความคิดนะครับการนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรและสุดท้ายของเทคนิคเดียวกันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าพี่ๆทั้ง3ท่านที่พูดเทคนิคมาไม่มีใครพูดสักคนหนึ่งว่า ให้ดูว่าทีมนี้เอานักเตะตัวไหนลงไม่มีใครพูด และก็ไม่มีใครพูดเลยว่าฟุตบอลที่มันจะมีประตูกันแบบนี้ให้ดูสถิติเป็นหลักไม่มีใครพูดแต่ทั้ง3ท่านนี้ที่พูดเทคนิคของตัวเองมานั้นทุกคนพูดในเรื่องของราคา 100% ดังนั้นเทคนิคที่สำคัญที่สุดก็คือการดูบอลให้ดูที่ราคาครับก็ประมาณนี้ครับ
แอดมิน 45 นาทีนะครับ ก็ต้องบอกว่าการปรับ mindset ให้ถูกต้องก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่า สมาชิกบางท่านหรือคนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่เนี่ยบางครั้งอาจจะเอาเทคนิคที่ได้รับฟังไปเนี่ยเอาไปใช้แต่ว่าเอาไปใช้แบบที่ ไม่เหมือนกันกับที่ เราใช้กันเนี่ยบางครั้งเราลุ้นให้มี2ประตูก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำกำไรแต่บางท่านอาจจะไปลุ้นเกิน2ลูก3ลูกอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์หรือเทคนิคนี้เป็นเทคนิคเดียวกันก็ไม่สามารถชนะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การรอเวลาเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ การรอเพื่อ ราคาที่ปลอดภัยราคาที่ไม่เสียเปรียบเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับเทคนิคที่วันนี้พวกเรานำมาแชร์กันเลยครับ ก็วันนี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับ 45 นาทีมีเทคนิคประจำ EP นี้นะครับเป็นเรื่องของเทคนิคส่วนตัวในการคัดบอลของพี่ๆเสือนะครับรวมไปถึงข้อคิดดีๆจากแอดมิน 45 นาทีนะครับก่อนจากกันไปนะครับวันนี้ผมขอฝาก เว็บไซต์ดีๆเว็บไซต์ที่เป็นเพื่อนช่วยให้การลงทุนของทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ www.overscore168.com นะครับเดี๋ยวผมจะให้แอดมิน 45 นาทีนะครับ ทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจก็อย่าลืมเข้าไป สนับสนุนหรือเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับว่าในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจะบอกว่าในเว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่มีเทคนิคที่พวกเราพูดกันเนี่ยมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มี ฟุตบอลดีๆมีทัศนะดีๆให้ติดตามกันนะครับทุกๆวันนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มที่มีฟุตบอลตามแนวทางที่พวกเราได้คัดกันที่พวกเราได้พูดกันนะครับก็แอดไลน์ไปที่ @45over นะครับในนั้นก็จะมีฟุตบอลที่มาจากพวกเราทีมเสือ 45 นาทีแล้วก็ VIP ของแอดมิน 45 นาทีด้วยนะครับมีทุกวันมีทุกเวลาแล้วก็ สามารถทำให้ทุกๆท่านมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลครับ วันนี้จบลงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ 45 นาทีมีเทคนิคประจำวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้พวกเราทีมงาน 45 นาทีรวมไปถึง ทีมงาน Overscore 168 ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ